สวัสดีค่ะ สวัสดี เช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ พบกับแนวทางลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาวันนี้นะคะ อ่างวดที่แล้วแอดให้ ลาวพัฒนาไป <coughs> กราบขอไปนะคะแอดให้ลาวพัฒนาไป แปดศูนย์สามเจ็ดสองแปด นะคะ วิ่งรูดสองกับสามเนาะ วิ่งรูดสองกับสาม งวด ที่แล้วเขาเข้าสองสามสามสองนะคะ แล้วก็เข้าห้าห้าเลขเบิ้ลของแอด เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทุกคน อ่า วันนี้ วันนี้แอดให้ตัวเด่นไป มาดูวันนี้นะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ก็คือ เก้าหนึ่งสี่แปดสามศูนย์ นะคะ ตารางอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าแอดจะดึง ส่วนมากแอดจะมีสองตารางเนาะ แอดจะเลือก ไม่รู้ว่าจะเลือกถูกหรือเลือกผิด แอดก็จะเอาสองตารางมาใส่กันนะคะ วันนี้แอดให้วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะคะ หนึ่งกับศูนย์ อ่า เดี๋ยวแอดจะบินในตารางให้นะคะ อ่า แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ แปดสาม แปดสามสามแปด เขาจะมาอีกหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ ก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สามเก้าเก้าสามนะคะ สามเก้าเก้าสาม อืม สี่เก้าเก้าสี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า หกศูนย์หกหนึ่ง ห้า สี่เก้า แปดเก้า แปดเก้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ อ่ะ แอดเปลี่ยน สามเก้าเก้าสามเป็น หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ ห้าหกห้าสี่ ห้าศูนย์ห้าหกหนึ่งศูนย์ เบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ล หกหก เก้าเก้า อืมนะคะ ตัวเด่นก็ เก้าหนึ่งสี่แปดสามศูนย์ นะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะ ตัวเจาะแอดก็จะมี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง อ่า แล้วก็จะมี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง อ่า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ สามเก้าเก้าสามจะมาอีกไหมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะทุกคนแปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้า หกหนึ่งนะคะหก หกหนึ่งจะมาหรือเปล่าไม่มั่นใจ อืมอืม แล้วแอดเพิ่มให้ ลอง กันสามเก้าเก้าสามนะคะทุกคนเผื่อเผื่อมาเนาะ อืม วันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะคะเน้น จับวินในตารางนะคะใน ตาราง เน้นจับวินในตารางนะคะแต่ว่าแอดเน้นศูนย์นะคะศูนย์ตัวนี้ ศูนย์น่าจะมานะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนค่ะไปแล้วค่ะ